โอเคค่ะทุกคนคะทำตามสัญญานะคะกี้เป็นคนทำตามสัญญาเสมอค่ะทุกคนรีบมากนะคะเนี่ยเพราะว่าวัดมหาธาตุวันนี้น่าจะปิดประมาณสี่โมงเอ้ยกี้ไม่แน่ใจปิดกี่โมงนะแต่ว่าเนี่ยเย็นละนะคะเย็นละนี่สี่โมงนิดๆละ เออเดี๋ยวกี้จะพาทุกคนไปดูตรงด้านหลังเวทีที่เขาจัดงานกันเวลาเราเข้ามาจากวัดมหาธาตุใช่ไหมคะ ค่ะอย่างที่กี้บอกอะถ้าคุณเลี้ยวไปทางด้านขวามืออะมันจะไปเจอเศียรพระพุทธรูปใช่ไหมแต่ถ้าเลี้ยวมาทางด้านเนี้ยมันจะเจอเจดีย์คู่นี้ นี่เจดีย์คู่นี้เป็นเจดีย์ที่เวลามาเนี่ยเขาก็จะไปยืนกันอยู่ตรงนั้นนะคะยืนกันอยู่ตรงนั้นอะแล้วก็ถ่ายมาให้เห็นตัว เจดีย์คู่นี้ คู่คู่ <laughs> เนี่ยค่ะมันเป็นทางเดินไปสู่ระเบียงคดนะคะระเบียงคดของตัวเอ่อ อะไรนะเจดีย์ประธานของที่วัดมหาธาตุแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะไม่ได้ไปเดินในส่วนของวัดมหาธาตุทั้งหมด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย วัดมหาธาตุเนี่ยเรามากันแบบ อย่างที่บอกอ่ะกี้แทบจะขุดกำแพงเขาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเรามากันบ่อยแล้วแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้มันมีงานไง พอมีงานก็เลยต้องมาอัปเดตหน่อยนะคะแล้วก็ ก็เป็นไปตามอย่างที่กี้คิดจริงๆอ่ะนะคะวันนี้เป็นวันธรรมดาเมื่อวานมันยังเป็นวันหยุดชดเชยอยู่ไง ดังนั้นเนี่ยคนจะค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันธรรมดาดังนั้นเนี่ย เอ่อคนเขาก็เริ่มกลับไปทำงานกัน แต่ว่าวีคเอนหน้านะคะก็คือวันรัฐธรรมนูญอาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวันหยุดอีกนะคะดังนั้นอาทิตย์หน้าคนก็จะเยอะอีกแล้วก็ต่อเนื่องยาวนานไปจนถึงงานมรดกโลกวันที่สิบเจ็ดนะคะดังนั้น วันนี้เราก็เลยต้องมาเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่มาวันนี้ก็ไม่รู้จะมาวันไหนแล้วนะคะทุกคนทุกคนคะอันนี้เป็นบริเวณอุโบสถที่วัดมหาธาตุ ยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีวัดหลวงนะคะ อย่างที่บอกนะคะวัดมหาธาตุเนี่ยเป็น เป็นที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นที่ จำพรรษา ของสมเด็จพระสังฆราชท่านนะคะ มหาเถรคันท่องมหาเถรคันช่องจำได้ไหมคะที่กลับมาพร้อมพระนเรศวรตอนที่เทครัวกลับมาเนี่ยพระมหาธรรมราชาก็สร้างวัดนกเอาไว้ตรงข้างๆเห็นไหมคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นวัดให้กับชุมชนชาวมอญที่เทครัวมาพร้อมกับมหาเถรนั่นแหละ แล้วก็ ตัวมหาเถรเนี่ยเป็นแขกคนสำคัญของพระนเรศ แล้วก็จำพรรษาอยู่ในวัดมหาธาตุแห่งนี้นะคะส่วนอีกสองคนนะคะที่มีบุญคุณต่อสมเด็จพระนเรศวรอย่างที่สุดก็คือพระยาเกียรติพญารามนะคะที่ไปบอกนะคะว่าทางมังสามเกียรติหรือว่ามหาอุปราชเนี่ย จะมีการแบบ ลอบฆ่าพระองค์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะกก็เลยไปบอกนะคะทีนี้ ก็เลยเป็นทำให้พระนเรศในครั้งนั้นเนี่ยรอดพ้นจากการถูก เอาชีวิตในครั้งนั้นไป แต่พญาเกียรติพญารามเนี่ยนะคะไปสร้างวัดไว้ที่ตรงหัวรอ ชื่อว่าวัดขุนแสนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราเคยพูดเรื่องนี้กันไปแล้วนะคะว่า พญาเกียรติกับพญารามเนี่ยเป็นต้นตระกูลของรัชกาลที่สี่ท่านด้วย แต่ว่าในเรื่องของรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะเดี๋ยวกี้ขอไว้ก่อนนะเพราะว่า กี้ขอทำเรื่องอยุธยาก่อนนะคะเพราะว่ากี้ว่ามันน่าจะเป็น ไปทีละ step ละกัน เพราะว่าในยุครัตนโกสินทร์เนี่ยข้อมูลมันยังหาได้ง่ายอยู่อ่ะเอ้ยโอ้โหใช้ว่าหาง่ายไม่ได้นะคะเนี่ยตายแล้วพูดอะไรออกไปเนี่ย คือข้อมูลมันยังอยู่ในในช่วงเวลาที่กี้ยังมีชีวิตอยู่นึกภาพออกไหมคะแล้วมันก็สืบค้นไปได้แต่ว่าในช่วงของอยุธยาเนี่ย คือกี้อยากจะจะทำให้มัน ให้มันสำเร็จลุล่วงอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้ก่อนนะคะแต่ส่วนรัตนโกสินทร์เนี่ยเราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน อ่ะโอเคค่ะทุกคนทำไมวันนี้คนน้อยจังเลยเนี่ย หรือว่าเขากลับบ้านกันไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> นี่มันหรือมันอ๋อวัดมันจะปิดแล้วใช่ไหมอ่ะโอเคตามนั้นค่ะไม่เป็นไรค่ะมันก็มีถั่วๆกันไปนะคะวันไหนมากวันไหนน้อยค่ะทุกคนคะสำหรับคนที่ ให้กี้พามาดูในสถานที่จัดงานของบริเวณหลังวัดมหาธาตุพามาแล้วนะคะ ร้อนดีพี่ลึกไหมล่ะเนี่ยดูซิอ๋อและที่สำคัญนะคะทุกคนกี้กำลังจะบอกว่า เจดีย์ที่มันโดนเสียบอยู่ทุกคนจำได้ปะ <laughs> อันไหนวะ โน่นโน่นอันโน้นเอออันโน้นอันโน้น เจดีย์ที่โดนเสียบอยู่ตรงวัดมหาธาตุทุกคนจำได้ไหมที่บูรณะอยู่อ่ะโอ้โหดูดิเสร็จแล้วนะคะรวดเร็วปานสายฟ้าแลบนี่มันต้องอย่างนี้นะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเขาใช้ background ของวัดมหาธาตุเป็นเวทีข้างหลังเนี่ยนะคะของการจัดแสงสีเสียงเนี่ยทุกคนภาพต้องออกไปสู่สายตาคนนับล้านกี้ใช้คำว่านับล้านนะไม่ผิดหรอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเหอะวันงานอะสถานีทุกช่องมาหมดอะนะคะมันจะเป็นงานใหญ่ของจังหวัดอยุธยาเขานะคะ อ่านี่ค่ะ นี่คืออุโบสถที่วัดมหาธาตุนะคะทุกคนยิ่งใหญ่รายการงานสร้างอ่ะไปค่ะ เห็นไหมมาก็อดไม่ได้หรอกค่ะที่จะพาดูตรงนั้นตรงนี้นะคะเพราะว่าไอ้คันจะเดินมาปุ๊บแล้วก็มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาดูสแตนเขาเนี่ยโอ้โหมันก็ใช่เรื่องไหมล่ะใช่ไหมก็ต้องให้ดูในจุดที่ควรจะต้องดูด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน จุดนี้ เป็นจุดที่เขาจะตั้งเวทีแสงสีเสียงนะคะในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะคะก็คือในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะบริเวณพื้นที่การจัดงานยังคงเป็นหลังวัดมหาธาตุเหมือนเดิมนะคะเหมือนปีที่แล้วเลยนี่ค่ะทุกคน นี่ แสดงว่าน่าจะเป็น organizer เอ่อเขาเรียกว่าเป็น organize ของปีก่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นชุดจัดงานชุดเดิมที่ไม่แน่ใจนะเพราะว่า เอ่อมาตั้งเร็วมากเลยนะคะเนี่ย ปีที่แล้วยังไม่ตั้งเร็วขนาดนี้นะแต่ปีนี้ตั้งเร็วนะคะแล้วก็ในส่วนของการล้อมเอ่อพื้นที่จัดงานของเขาเนี่ยตั้งเร็วมากค่ะเดี๋ยวว่าถึงวันงานจริงๆเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่แค่เอาเครื่องเสียงมาตั้งแล้วก็นักแสดงมากี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีรันทรูหรือเปล่านะคะคือการจัดแสดงใหญ่นะคะเป็นการซ้อมเหมือนเสมือนจริงอะ ปกติต้องมีนะงานใหญ่ขนาดนี้นะคะไม่งั้นมันจะผิดพลาดในเรื่องของการที่จะถ่ายทอดออกไปด้วยนะคะมันจะมี มันจะต้องมีนักข่าวทุกสำนักมาอย่างที่กี้บอกแหละเพราะว่ากี้จำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยขนาดงานโขนกรุงศรีนะไม่ใช่งานมรดกโลกด้วยนะเพราะว่างานงานรอบที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่า รู้สึกว่าคุณรัฐมนตรีสาธารณสุขอ่ะ คุณอนุทินชาญวีรกุลใช่ไหมเออน่าจะมาจำได้ว่าเปิดตรงแถวๆบริเวณศาลากลางเก่าอ่ะรถติดพอสมควรแหละ <laughs> ประมาณนี้นะคะแต่ปีนี้ไม่รู้ใครจะมาเปิดงานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครแล้วก็รอดูนะคะ ก็มาดูตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นมากหรอกค่ะเพราะว่า พอมันใกล้ๆงานอ่ะเขาถึงจะมีการมา test มาทดสอบเครื่องเสียงนะมันถึงจะรู้สึกแบบ feel มันอาจจะแบบรู้สึกแบบ happy มีความสุขไงแต่ตอนนี้เราก็มาดูเขาจัดเวทีกันไปนะคะเพื่อเป็นการตอกย้ำให้รู้นะคะว่าปีนี้เนี่ยยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเราจัดงานกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะครบรอบที่ยูเนสโกเนี่ยนะคะเขาเอ่อเอ่อยกย่องให้เมืองของเราเนี่ยครบสามสิบปีของการเป็นมรดกโลกนะคะงานใหญ่อลังการงานสร้างบานตะไทยอ่ะงานนี้นะคะไม่ต้องห่วงหรอกนะคะเพราะกี้ไป survey มาตามจุดต่างๆแต่ไม่แน่นะคะทุกคนมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ว่าสาเหตุที่เขาเตรียมงานกันเนิ่นขนาดนี้เพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่จริงๆแล้วแขกที่จะมาในงานหรือว่าแม้กระทั่งนักแสดงที่จะมาแสดงแสงสีเสียงในปีนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ใครจะรู้จริงไหมคะดังนั้นก็ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะคะว่าใครจะมากี้ยังไม่รู้เลย ก็พยายามสืบๆดูว่าใครจะมาก็เดี๋ยวก็รู้พร้อมกันนะคะถ้ากี้รู้ว่าใครจะมาแสดงหรือว่ายังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนเราพากันไปที่บริเวณวัดธรรมิกราชนะคะไปเจดีย์สิ่งล้อมไปที่วิหารเก้าห้องไปในส่วนของพื้นที่จัดที่เขามีการทำสุ่มไฟอะค่ะสุ่มไฟตรงถนนหน้าหลวงพ่อมาเรื่อยๆนะคะตามแนวแนวถนนทองเอ่อแนวคลองถนนโบราณนะคะแนวเขาเรียกอะไรนะคะ แนวแนวคลองโบราณแนวถนนคลองโบราณเออประมาณนี้ไล่มายาวๆจนถึงหน้าเทคนิค ก็จะมีการจัดซุ้มไฟที่มันเป็นซุ้มอุโมงค์ไฟเหมือนปีที่แล้วดังนั้นอะไรที่มันเคยแบบสวยงามแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนในปีที่แล้วปีนี้ก็ยังยังคงมีอยู่เรื่องร้านอาหารอาหารต่างๆก็คงจะมากันจัดเต็มไม่เบาส่วนร้านที่ตั้งที่แถวๆบริเวณแถวๆหน้าอยวตรงนั้นนะคะเริ่มมาแล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าร้านเฟอร์นิเจอร์เริ่มมาแล้วโอเคค่ะทุกคน กี้รู้สึกตื่นเต้นจังเลยว่ะที่อยุธยามีงานปีนี้แล้วแบบเราเรารู้สึกว่าเราเราได้ happy กับสิ่งที่อยุธยากำลังจะมีอ่ะแล้วก็ดีใจที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวด้วยนะคะขอให้ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปอย่างโอเคที่สุดนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการมาเที่ยวในจังหวัดอยุธยาแล้วเดี๋ยวกี้จะอัปเดตนะคะในส่วนของงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้อยู่เรื่อยๆนะคะเรื่อยๆว่าเขาจะยังไงตรงไหนแต่บางจุดเนี่ยอาจจะเป็นในจุดที่ เอ่ออาจจะไม่เหมือนคนอื่นก็ได้นะเพราะกี้ชอบไปดูอะไรบางอย่างที่บางทีคนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นน่ะนะคะไอ้จุดใหญ่ๆอ่ะคนก็ทำกันเยอะแล้วไม่ต้องไปแย่งกันทำหรอกกี้อยากให้ดูจุดที่ มันเป็นจุดที่ เอาง่ายๆว่าถ้ามันไม่มีทุกจุดอ่ะมันก็จะเกิดเป็นงานใหญ่ไม่ได้กี้อยากไปดูแบบนั้นมากกว่า ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะทุกคนนะคะเราเจอกันในตอนต่อไปนะคะไม่ต้องไม่ต้องไปไกลหรอกค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอีกแต่จะที่ไหนก็ค่อยว่ากันนะคะบ๊ายบาย take care ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ